สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนิตยาอ่ำสถานนะคะ เป็นผู้ช่วยหมู่8ค่ะ เป็นผู้นำด้านการเปลี่ยนแปลงที่ได้รับการอบรมมาที่อบต.ซับมะกรูดพอไปรับการอบรมมาก็ได้นำความรู้มาใช้กับ ชีวิตประจำวันของตัวเอง ได้มาปลูกผักได้มาปลูกสิ่งที่กินได้นะคะ เป็นการลดต้นทุนรายจ่ายในครัวเรือนผู้นำต้องทำก่อนเนาะก็เลยปลูกมะละกอปลูกพริกโหระพาแมงลักกะเพราผักชีพริกยำพริกซุปเปอร์ฮอตพอเหลือจาก ที่กินในครัวเรือนก็ นำไปขายก็มีรายได้เพิ่มขึ้น เก็บเม็ดพันธุ์ไว้ใช้ต่อไปแล้วก็ได้นำความรู้ที่ได้อบรมมาไปบอกเพื่อนบ้านนะคะว่าให้ทำเหมือนกันนี่แหละค่ะปลูกผักในครัวเรือนหนึ่งต้องมี พืชผักประมาณสัก10 ชนิด มีตะไคร้ข่าใบมะกรูดไม่ต้องไปพึ่งรถพุ่มพวงที่วิ่งมาก็เก็บเงินไว้ใช้อย่างอื่น ลดต้นทุนรายจ่ายได้แล้วในยุคโควิดนี้เนาะก็ในช่วงเดือนหนึ่ง2 เดือน ไม่ต้องไปตลาดพยายามกินผักพืชผักที่อยู่ในครัวเรือนก็แบ่งเพื่อนบ้านบ้างถ้ากินเหลือ แลกกันเนาะแบ่งปันกันของเพื่อนมีมะละกอเรามีถั่วหรือว่าเรามีพริกเพื่อนมีมะเขือก็เอาไปแลกกันอย่างนี้ก็ประหยัดได้เยอะ
ผมนายสรายุทธพันธ์ภูวงศ์ผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 10 บ้านตากฟ้าตำบลซับมะกรูดอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว หลังจากเข้าโครงการอบรม เสริมสร้างผู้นำทำการเปลี่ยนแปลง ก็ได้นำพาชาวบ้านปลูกผักปลอดสารพิษนะครับ ชาวบ้านก็มี สุขภาพแข็งแรงนะครับ ปลูกกันทุกครัวเรือนนะครับ หลังจากปลูกแล้วก็มาปลูกที่ส่วนกลางก็คือศาลาประชาคมหมู่บ้านตากฟ้านะครับ ปลูกแล้วก็รับประทานเป็นผักแล้วก็สมุนไพรนะครับปลอดสารพิษ หลังจากเหลือรับประทานแล้วก็แบ่งปัน หลังจากแบ่งปันก็ไปขายเพื่อเสริมสร้างรายได้นะครับ ให้เข้ากับชุมชนบ้านตากฟ้าครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางศรีนวลสำราญบ้านตากฟ้าหมู่ที่ 10ตำบลสมกูดอำเภอคลองหาดดิฉันก็ได้เป็นกรรมการเข้าร่วมอบรมในด้านผู้นำ แบบแผนใหม่สร้างความมั่นคง ในการปลูกผัก หลังจากเราปลูกพืชผักแล้วก็มีการแปลงไว้ทำพันธุ์ด้วยค่ะ แล้วก็มีการเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะแบ่งปันให้กับชาวบ้าน ได้ไปปลูก เพราะว่าเราจะได้ลดรายจ่ายจากการซื้อเมล็ดพันธุ์ค่ะ แล้วก็มีหลายอย่างพืชผักสวนครัวที่เราปลูก มีพริกมะเขือ มีบวบ มีน้ำเต้า มีฟักแฟง แตงกวา เยอะแยะมากมายค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางละมุนแก้วตาล ผู้ใหญ่บ้านบ้านซับตะเคียน ตำบลซับมะกรูด อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว ได้ไปอบรมการเปลี่ยนแปลงผู้นำในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ก็เลยมีการมาปรับปรุงอยู่ที่บ้าน ได้ทำเศรษฐกิจพอเพียง ในการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ หรือปลูกผักไว้กินรับประทานเอง แล้วก็นี้นะคะในการปลูกผักนี่ก็จะมีหลายอย่างด้วยกัน ก็จะมีพวกกวางตุ้ง ต้นหอมแบ่งกระเทียมนะคะก็จะเอาไว้ใช้เองแบบกระเทียมนี่ก็เพราะว่ากระเทียมราคาค่อนข้างแพงก็เลยปลูกใช้เอง อันนี้ก็ถือว่าได้ประสบความสำเร็จแล้วก็ส่วนรั้วกินได้ก็จะมีพวกชะอม แล้วก็จะมีที่แพงในฤดูแล้งก็จะเป็นพวกมะนาว ตรงนี้ก็จะปลูกมะนาวไร้เม็ดกับมะนาวพันแป้นพิจิตรก็จะได้รับประทานเองด้วยกับบางส่วนก็บางบ้านมาเห็นผู้ใหญ่ปลูกมะนาวเขาก็มาขอเอาไปใส่ตำส้มบ้างใส่แกงบ้าง แล้วก็จะมีของที่ว่าพอได้รับประทานเองก็จะเป็นพวกแปรรูป ก็จะทำพวกปลาแดดเดียวบ้าง อย่างเงี้ยจะทำไว้รับประทานเอง เพื่อในการป้องกันโรคตัวเองด้วย เพราะว่าในการที่เราไปใช้แต่ของตลาดก็จะมีสารเคมีตกค้าง แล้วก็จะปลูกเป็นพวกไผ่ตรง อันนี้ไผ่ตรงก็ราคาดี ปลูกไผ่ตรงหน้าแล้ง ก็จะทำให้มีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นมาอีกสำหรับในครัวเรือน